ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง สัตว์ตั้งอยู่ในครรภ์ได้อย่างไรและ เมื่อการก้าวลงสู่ครรภ์มีอยู่นามรูปย่อมมี ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรม ฉบับสัตว์ หน้าที่หกสิบเอ็ดและหน้าที่ห้าสิบเจ็ด จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะ เล่มที่สิบห้าหน้าที่สามร้อยสามข้อที่แปดร้อยสองและ เล่มที่ยี่สิบ หน้าที่สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อที่ห้าร้อยหนึ่ง อินทกยักษ์ เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ครั้นแล้ว ได้กราบทูลด้วยคาถาว่า ท่านผู้รู้ทั้งหลายกล่าวว่า รูปหาใช่ชีพไม่ สัตว์นี้จะประสบร่างกายนี้ได้อย่างไรหนอ กระดูกและก้อนเนื้อ จะมาแต่ไหน สัตว์นี้จะติดอยู่ในครรภ์ได้อย่างไร พระผู้มีพระภาคได้ทรงตรัสตอบว่า รูปนี้เป็นกะละละ จากกะละละเป็นอัพพุทธะ จากอัพพุทธะ เกิดเป็นเปสิ ชิ้นเนื้อ จากเปสิเกิดเป็นคณะ ก้อน จากคณะเกิดเป็นปัญจสาขา ต่อจากนั้นมีผมขนและเล็บเกิดขึ้น มารดาของสัตว์ในครรภ์บริโภคข้าว น้ำโภชนาหารอย่างใด สัตว์ผู้อยู่ในครรภ์มารดา ก็ยังอัตภาพให้เป็นไป ด้วยอาหารอย่างนั้นในครรภ์นั้น ภิกขุทั้งหลาย เพราะอาศัยซึ่งธาตุหกประการ การก้าวลงสู่ครรภ์ย่อมมี เมื่อการก้าวลงสู่ครรภ์มีอยู่ นามรูปย่อมมี เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย จึงมีเวทนา ภิกขุทั้งหลาย เราย่อมบัญญัติว่า นี้ทุกข์ นี้เหตุให้เกิดทุกข์ นี้ความดับไม่เหลือของทุกข์ นี้ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ดังนี้ แก่สัตว์ผู้เสวยเวทนาอยู่ผู้รู้อยู่